สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่เกม CorssAnime กันด้วยนะผมก็ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะผมก็อยู่ผมเป็นจีไนกันอีกเช่นเคยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟ SV2 นะผมก็เป็นเซิร์ฟเวอร์2นะก็ตอนนี้เปิดมาประมาณ4วันละสำหรับเซิร์ฟเวอร์2นะผมก็ 3-4 ก็เพิ่งเปิดไปนะผมก็ใครที่เพิ่งเล่นก็ไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เต็มแล้วแล้วก็มีแต่สุลต่านทั้งนั้นนะผมก็ นิดหน่อยนะผมเติมไปประมาณVIP 11 แล้วตอนนี้ก็เราได้ตัวละครหนึ่งตัวมานะผมก็เป็นตัวละครที่ผมชอบนะผมก็คือไซตามะนั่นเองนะก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาปั้นไซตามะให้ดูนะผมว่ามันจะสุดแค่ไหนนะก็เอาสุดแค่พอประมาณก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไปหาต่อนะผมเพื่อมาปั้นเนาะ ก็มีแต่ status นะผมทะลวงเพิ่มดาวแล้วก็ skill แล้วก็ศักยภาพนะผมแล้วก็พรสวรรค์นะผมอีกหนึ่งอันนะผมอ่ะเดี๋ยวเรามารีหาไอ้นี่ก่อนครับผม status เนาะก็เพชรผมมีอยู่ 200,000นะผมแล้วก็มีเงินเนี่ยอยู่ที่295M นะผมก็เดี๋ยวเรามาลองรีหากันแล้วกันว่าจะได้ของดีหรือเปล่านะผม ก็อันไหนสูงเนี่ยผมจะขอล็อกไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ล็อกค่า stat ไว้เนาะ แต่ว่าก็จะเสียเพชรในการล็อกไว้นะผม แต่ถ้าสูงสุดเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองนะผมก็จะเป็นเขียนว่าประมาณอะไรคำอะไรผมก็ลืมนะมันจะเป็นสูงสุดนะผมจะขึ้นอยู่ข้างล่างเนาะถ้าแบบ status มันสูงที่สุดแล้วนะมันก็จะล็อกให้อัตโนมัตินะผม แต่ว่าถ้าอันไหนยังไม่สุดก็เราสามารถล็อกเองได้นะผมแต่ว่าจะเสียเพชรในการรีขอหาตัวอื่นนะผม เหมือนอย่างตัวนี้ผมล็อกเป็น ATK ไปแล้วนะผมก็จะเสียเพชรอยู่ที่200นะผมเนื่องจากว่าล็อกอีกอันนึงด้วยนะผม ATK 2 อันเลย เดี๋ยวเขารีไปก่อนเรื่อยๆนะผมก็ให้มันแบบเต็ม ดาวที่สุดนะผมก็เดี๋ยวผมจะล็อกไว้แล้วก็ค่อยมารีอีกรอบหนึ่งนะผมก็ต้องไปส่วนอื่นๆกันต่อนะผมถ้าเอาส่วนนี้ตันก็น่าจะหมดหลายแสนอยู่ ก็ขอจะหมดถึงแสนแล้วกันขอสัก 4-5 หมื่นนะผมก็ถือว่าโอเคอยู่ ล็อก speed ไปก่อนแล้วกัน HP speed ATK ได้แล้วนะผมแล้วก็ damage ได้แล้วแล้วก็ ATK อีกหนึ่งอันนะผมเหลือตอนนี้เหลือ SP damage นะผมก็โอเคได้แล้วล็อกไว้ก่อน เดี๋ยวเราต่อไปก็เอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมารีหาต่อนะผมส่วนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทะลวงกันต่อนะผมก็คือการอัพกรอบนั่นเองนะผมอัพขึ้นเป็นกรอบฟ้ากรอบม่วงกรอบอะไรไปเรื่อยๆนะผมตอนนี้ก็ได้สูงสุดของผมได้แค่กรอบม่วงนะผมก็เดี๋ยวเราลองทำไซตามะกันดูนะครับผมว่า damage จะขึ้นมาเท่าไหร่นะผมตอนนี้อยู่ที่ 28,000นะผมพลังนะ มาดูกันว่าจะถึงแสนไหมนะผมเพราะว่าผมจะปั้นให้มันแบบหมัดเดียวจอดเหมือนในอนิเมะนะผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเรามารีหากันก่อนนะผมก็ส่วนนี้ผมเอาข้าวปั้นนะผมมารีเอานะ ก็มันถือว่าคุ้มกว่าเราไปเล่นในด่านนะผมเพราะว่าอันนี้เราสามารถรีแล้วเวลขึ้นด้วยนะผม ก็อาจจะยอมเสียข้าวปั้นนิดหน่อยนะผมก็ข้าวปั้นค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันนะ เพราะว่าเกมไม่มีให้ซื้อเนาะ ส่วนมากจะเติมอย่างเดียวนะผมถ้าจะเอาข้าวปั้นจริงๆนะ ก็ถ้ามีแบบ แจกหรือให้ซื้ออะไรสักอย่างก็น่าจะโอเคอยู่เพราะว่ามันต้องใช้เยอะนะผมถ้ามัวแต่ให้มาโหลดทรัพยากรแบบต่อวันก็น่าจะไม่ไหวนะผมอาจจะต้องเติมช่วยนะผมโอเคก็ตอนนี้ทะลวงเราสุดแล้วนะผมก็เดี๋ยวเราจะมาปั้นตัวละครกันต่อนะผมก็ ตอนนี้มันจะใช้ประมาณ1ตัวนะผมในการขึ้นดาวเนาะเรื่อยๆแต่ถ้าขึ้นดาวม่วงแล้วจะใช้เป็น2ตัวนะผม2ตัว2ตัว3ตัวอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็น2ตัวนะผมก็เดี๋ยวผมจะแลกเป็นเศษเอานะผมก็เศษมีอยู่ที่777นะผมเลขสวยซะด้วยนะผมก็ แลกมาเลย จังหวะนี้น่าจะได้อยู่ประมาณสัก 7-8 ตัวนะผมเพราะว่า80เศษเท่ากับ1ตัวนะผม85ก็40แล้วก็86 48 87 56นะผม ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 7-8 ตัวนะผม อ๋อได้อยู่ประมาณ9ตัวนะผมเพราะว่าเราไม่สูงสุด ถ้าได้800จะได้10ตัวนะผมโอเคได้9ตัวนะ นี่ไซตามะ9ตัวนะผมก็น่าจะปั้นได้อยู่ประมาณสัก3ดาวม่วงนะผม โอเคตอนนี้1ดาวม่วงแล้วนะผม ไปกันต่อ2ดาวม่วงแล้ว แล้วก็3ดาวนะผมใช้2ตัวนะ ส่วนต่อมา4ดาวเนี่ยใช้3ตัวนะผมก็ได้แค่4ดาวนะผมยังไม่ขึ้น5ดาวนะ เดี๋ยวขอหาเก็บอีกสักหน่อยแล้วกันเพราะว่าเศษพวกนี้มันมีกิจกรรมแล้วก็เติมอยู่แล้วนะผมก็ กิจกรรมตอนนี้ก็มีให้สุ่มเศษนะผม โอเคมาที่ไอดีกันต่อนะผมก็ศักยภาพนะผมจะรีเป็น สีส้มไปเลยแล้วกันเพราะว่ามัน ฝึกขั้นสูงนะผมจะได้ไปเร็วๆนะผมเราจะเอาให้สุดเลยนะผมไม่รู้ว่าพลังจะถึงแสนหรือเปล่านะ ก็รีกันไปยาวๆครับกดรัวๆนะผมส่วนมากเหรียญพวกนี้ผมจะได้จากการเติมนะผมเติมมาซะส่วนใหญ่นะแล้วก็มีกิจกรรมนิดหน่อย ว่ากิจกรรมบางอันก็ให้มาเยอะอยู่ เหมือนกิจกรรม สุ่มลัคกี้จะคุ้มนะครับผมที่เราเติมไปนะก็ถือว่าได้ใช้อยู่ โอเคก็ขึ้นมาที่ ขั้น2นะผมแถบ2เส้นนะผมตอนนี้3เส้นแล้ว ต่อไปจะไป IV นะผม โอเคขึ้นมา IV แล้วนะผม ตอนนี้เหลืออีก 3,000 นะผมก็ถือว่าเยอะอยู่น่าจะไปได้ไกลอยู่นะผม ส่วนตัวนี้เป็นบวกพวก ศักยภาพนะผมพวก HP นะผม speed แล้วก็โจมตีนะผมทั้งหมดเลย ก็ผมจะเอาให้สุดที่ เวลมันจะไปได้นะผม มาดูกันว่าไซตามะเราจะไปถึงไหนนะ ไปครับผมอัพยาวๆ ตอนนี้เป็น VI แล้วนะผมจาก IV เป็น VI แล้วสลับกันนะผม นี่ถ้ารีแบบ ฝึกขั้นสูงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีลบเท่าไหร่นะผมมันจะเป็นบวกอย่างเดียวนะแต่ว่าถ้าเราใช้แบบธรรมดาเนี่ยมันจะลบนะผมลบบ้างบวกบ้างลบบ้างบวกบ้างนะผมโอเคนะผมเวลตัวละครเราไม่ถึงนะต้องเวล60นะผมตอนนี้แค่59เองไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปรีหาอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ skill 2ด้านล่างเนี่ยอันสุดท้ายก็เปิดแล้วนะผมก็ลดความเสียหายนะผมเวลา PVP เนาะแล้วก็เพิ่มความเสียหาย PVP นะผม2อันด้านล่างนะผม เราอัพให้มันเต็มไปเลยแล้วกัน อันนี้เราอัพได้ตลอดอยู่แล้วผมเพราะว่าเวลามันนับแค่ไม่กี่วินะผมก็ถือว่าเร็วกว่าเกมอื่นนะผมเพราะว่าเกมอื่นเนี่ยค่อนข้างจะนับนานนะ ก็เราซื้อไปเลยเพราะว่า VIP เราสูงอยู่แล้วนะผมก็สามารถซื้อได้นะ ก็จะอัพให้ตันสูงสุดเลย โอเคตันเป็นที่เรียบร้อยนะผม ตอนนี้ก็ skill เนี่ยตันทุก skill แล้วนะ ก็ต่อมาเนี่ยเป็นพรสวรรค์นะผมก็อันนี้ได้จากการประจนภัยนะผม ก็ผมจะเอาไม่ตันนะผมเพราะว่าของเรามีน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะผมอาจจะต้องไปเก็บมาก่อนนะผมแล้วค่อยมาอัพให้มันตันกว่านี้นะ ก็ยัดไปเลยครับผม อันไหนยัดได้ก็ยัดไปก่อนยัดแค่ครึ่งเดียวไปก่อนนะผมเพราะ มัน ไม่มีขายด้วยดิ มีขายอยู่นะผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะแพงเนาะในแพ็คพวกนี้นะ พวกแพ็คอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยแพงอยู่นะ โอเคอัพไปก่อนแล้วกันเอาครึ่งเดียวนะผม ถ้ามันเหลือค่อยอัพขึ้นต่อนะผมถ้าอัพอันอื่นไม่ได้แล้วนะ เกมค่อนข้างที่จะแจกเยอะนะผมก็อาจจะหลบลิขสิทธิ์นิดนึงนะผมตัวละครอาจจะไม่แบบถูกใจทุกคนนะผมแต่ว่ามันก็ เล่นสนุกเล่นขำๆได้นะผมก็แต่ตอนนี้ว่าน่าจะไม่ขำแล้วแหละ น่าจะเอาสุดนะผม โอเคนะผมถ้าสุดเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแถบข้างล่างนะผมว่า skill นี้สุดแล้วนะผมศักยภาพนี้หรือพรสวรรค์นี้สุดนะผม เดี๋ยวกดให้ดูใหม่นะผม นี่อัปเกรดสูงสุดแล้วนะผมประมาณนี้นะถ้าแบบสุดจริงๆนะผม โอเคหมดแล้ว พวกนี้ก็หลักๆเนี่ยเราก็อัพไปแล้วนะผม เหลือตัวนี้นะผม status เดี๋ยวผมรีเลยแล้วกันนะผมจะได้แบบเอาแบบ คุ้มๆสักหน่อยขอแบบไหนๆก็มาแล้วเอาแบบตันเลย แต่ตอนนี้เรามาอัพอันนี้ก่อนนะผม ในส่วนของ item นะผมหรือเรียกว่าเครื่องรางเนาะเรียกเครื่องรางแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยมีนะผมเราต้องมารีหาไอ้พวกหินนะผมเพราะว่าค่อนข้างที่จะหายากนะผมไม่ค่อยแจกเท่าไหร่แล้วก็ ต้องซื้อนะผมถ้าจะเอาจริงๆก็เรามารีหาดีกว่า ก็รีก็ไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราใช้โจ๊กแล้วกัน โจ๊กในการซื้อนะผม เดี๋ยวอัพ เปรี้ยวกันก่อนนะผมก็ผมจะอัพให้มันตันเลยนะ ก็มาดูกันว่ามันตันที่เท่าไหร่นะผมน่าจะ5ดาวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวลองดูแล้วกัน ก็อัพเฉลี่ยกันแล้วกันเพราะว่าจะได้พึ่ง damage ได้ทุกทางนะผม อัพไปก่อนเลยจังหวะนี้ แล้วก็มีปลุกพลังด้วยนะครับผมแต่ว่าปลุกพลังเนี่ย ผมยังไม่ไปสุ่มนะผมเพราะว่าค่อนข้างที่ออกยากนะ ใช้ประมาณ680เพชรนะผมในการสุ่ม10ครั้งนะ ก็ลองสุ่มมาแล้วแหละประมาณ 4-5 หมื่นนะผมก็ทองออกอยู่แค่ไม่กี่อันนะ ก็ถือว่าออกน้อยมากยกเว้นแต่เราจะไปซื้อ กล่องเอามาสุ่มนะครับ <laughs> มาเปิดเอานะ เพราะว่าสุ่มเนี่ยน่าจะหวังพึ่งดวงค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึง โอเคเปิด เกาเหลาเรียบร้อย มารีหากันต่อนะผมเพราะว่าหินเนี่ยไม่มีซื้อนะผมก็ต้องมารีอย่างนี้แหละ แต่มันก็มีข้อดีนะผมอย่างน้อยเวลเราก็ขึ้นด้วยนะผมแล้วก็ได้ของรางวัลอะไรต่างๆด้วยนะผมก็ถือว่าไม่เสียหายอะไร แต่พูดถึงเรื่องข้าวปั้นแล้วน่าจะมีขายนะ GM นะฝากถึง GM ด้วยนะครับผมถ้ามาดูคลิปนี้ เอาข้าวปั้นมาตั้งขายหน่อยนะ เพราะว่าถ้าจะให้รอไอ้นี่น่าจะไม่ไหวนะผม โอเคไปกันต่อแล้วผมอัพยาวๆ อัพยาวๆครับผมอัพยาวๆตอนนี้นะผมเนื่องจากว่าของเรามันไม่มีพร้อมเนาะเราก็ต้องมารีหาอย่างนี้แหละเพราะว่า เหมือนมันจะแจกแต่สีม่วงนะผมที่ผมเล่นมานะสีฟ้านี่ไม่ค่อยแจกเท่าไหร่ต้องมารีหาเอานะผมแต่ว่าสีม่วงนี่เป็นร้อยเลย เวล60แล้วนะผม เราสามารถไปอัพไอ้นี่ได้ต่อนะผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวนี้ให้ตันก่อนเดี๋ยวเราค่อยกลับไปหน้าแรกนะผม พลังรบตอนนี้อยู่ที่ 70,000 แล้วจะถึงแสนไหมเนี่ย ตอนนี้ขอรีหาก่อนนะผมของไม่มีเลย เพราะว่าด่านเราก็ยังผ่านไม่เยอะนะผมก็เลยรีได้ของไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนนี้4ดาวแล้วนะไอเทมเรา อัพไปทีละชิ้นครับไปเรื่อยๆชิวๆ เพราะว่าไซตามะเราต้องสุดนะผม ถึงใครจะว่าไม่เก่งก็ตามนะผม อยู่ที่ใจรักมากกว่านะผมในการปั้นตัวละครนะ บางทีถ้าเล่นตาม meta ก็อาจจะเป็นตัวที่เราไม่ชอบแต่ว่าก็ชนะคนอื่นมันก็ยังไงไงอยู่เนาะ ก็เราลองเล่นแบบตัวแบบไม่เป็น meta แล้วมาชนะคนอื่นน่าจะสนุกกว่านะผม แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยเวลาปั้นนะผมเพราะว่าตัวละครมันไม่ได้แบบเทียบชั้นพวกตัว meta เนาะ โอเคอัพปลุก skill นะผมปลุกพลังขึ้นอีกนะตอนนี้ อัพดาวกันต่อ โอเคนะผมสุดที่5ดาวเนาะสำหรับเครื่องรางไอเทมนี้นะครับผม อัพกันไปนะผมเอาให้สุดไปเลย ที่เหลือก็เอาไปปั้นตัวอื่นต่อนะผมก็ว่าจะปั้นอิจิโกะต่อนะผม ขอไซตามะตันก่อนนะผม ก็มีโงกุลด้วยนะที่ว่าอยากปั้นนะ แต่ว่าโงกุลเนี่ยก็อยู่กล่องพิเศษเหมือนกันนะผมซุนโกคูนั่นเองนะผม โอเคอัพขึ้นแถบม่วงกันต่อนะผม เรียบร้อยนะผม รีกันต่อ ของหายากต้องรีเรื่อยๆนะผมข้าวปั้นเราเยอะ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆชิวๆโอเคนะผมตอนนี้สุดแล้วนะเพราะว่าถ้าอันไหนที่มันด่านไม่เปิดเนี่ยแสดงว่ามันสุดแล้วเรายังไม่ได้เล่นผ่านด่านนั้นนั่นเองนะผม ก็เราก็ต้องมาอัพตัวละครให้มันเล่นผ่านด่านไปเรื่อยก่อนนะผมถึงเราจะมารีหาของได้เนาะ ก็ถือว่าตันประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 85,000 แล้วนะผม ไม่รู้จะถึงแสนหรือไม่ เพราะว่ายังต้องมีที่อัพอีกที่หนึ่งนะผมก็เป็น เครื่องรางนะผม ไอเทมเครื่องรางนะผมหรือ เขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆไอเทมแล้วกัน นี่นะผมที่สุ่มนะ เดี๋ยวผมลองสุ่มให้ดูแล้วกันว่าจะออกไหมนะ นี่เรทการออกก็ถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยอยู่เหมือนกันนะ ไม่สุ่มแล้วกัน เพราะว่าจะเป็นพวกสีทองทั้งหมดเลยนะผมก็ใช้ทีละ2ทีละ1นะผม โอเคมาที่อาวุธกันต่อเรียกอาวุธดีกว่านะผมมาอัพอาวุธกันต่อนะผมใช้เป็นหอกตัวนี้นะ status เนี่ยเดี๋ยวมาเปิดให้ดูทีหลังแล้วกันขออัพก่อน EP นี้เราต้องมาอัพก่อนนะผมจะได้แบบสุดๆนะผม ขึ้นมาบวก15แล้วนะผมตอนนี้ ก็ของพวกนี้ไม่ค่อยมีนะผมยกเว้นเทปไปตุ่มตู้ตรงนั้นเลยนะผมตู้ตรงนั้นก็ออกพวกนี้นะผม ตู้เดียวนะผมรวมเลย โอเคนะผมเดี๋ยวเรามาอัพ อันนี้กันต่อนะผมแถบนะ ขึ้นบวกนั่นเองนะผม ตอนนี้บวก1ละ มาเป็นบวก2นะผม เหมือนลูกแก้วตีบวกนะก็ตีบวกไอเทมขึ้นเป็นบวก1บวก2ไปเรื่อยนะผมก็มันบวกพลังของเราด้วยนะ เรียบร้อยนะผมเวลเราไม่ถึงนะผม ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ไปก่อน ตอนนี้พลังลบอยู่ที่ 92,000 นะผม 2,000 แล้วตอนนี้ เดี๋ยวตรงไหนเพิ่มได้บ้างวะเนี่ย skill นะผมได้อยู่เดี๋ยวขออัพตัวละครก่อน อัพตัวละครสักนิด จะได้อัพตัวนี้กันต่อนะผม รีกันต่อครับผมนี่เห็นไหมถ้าใช้แบบฝึกทั่วไปเนี่ยมันจะบวกลบบวกลบบวกลบนะผม แต่ถ้าใช้แบบขั้นสูงเนี่ยมันจะบวกอย่างเดียวเลยนะบวกบวกบวกรัวๆเลย ก็ถือว่าคุ้มกว่านะผมถ้าเป็นสีทองนะแต่ว่าถ้าสีม่วงคนมีเยอะก็ใช้สีม่วงก็ได้นะผมแต่ว่าต้องรีไปเรื่อยๆนะผมอาจจะใช้เยอะหน่อยเพราะว่ามันบวกลบบวกลบตลอดนะผม ส่วนสีเหลืองเนี่ยจะบวกอย่างเดียว เรียบร้อยนะผม ต้องเวล70นะตอนนี้แค่เวล60ยังไม่ถึงนะผมก็เลยไปต่อไม่ได้ อัพ skill กันต่อ พลังลบ 95,000 นะผมอ่ะถึงเวลารี status แล้วนะผมมองว่ามันยังไม่ถูกใจผมเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวผมจะเอาให้สุดจริงๆนะก็ 200,000 น่าจะได้อยู่ โอเค รีไปทีละอันแล้วกันนะผมตอนนี้เอา speed ก่อนนะ เพราะว่าถ้ารีทีเดียวทั้งหมดน่าจะไม่ไหวนะผม ไปยาวๆครับผม ก็เอา speed ให้ได้ก่อนแล้วกันเนาะก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี่แหละ เพราะว่าเราล็อกไป5อันนะผมหมดไป500นาทีละ550นะผม มาดูกันว่า speed จะได้เร็วหรือเปล่านะผม ตอนนี้ยังไม่ได้เลยนะกดโอ้โห ล็อกไปก่อนแล้วกัน นี่เห็นไหมถ้ามันตันนะผมมันจะมี สีเหลืองขึ้นข้างล่างนะผมถ้า ตันแล้วนะ โอเคไปกันต่อ โอ้โหขยับทีละนิดทีละนิดจริงๆ ดูดิ ขึ้นไปแล้วยังลงมาคืนด้วย ขึ้นไปแล้วยังลงมาคืนด้วยนะ ดูดิขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอยู่นี่แหละ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 50,000 ละอ่ะสุดแล้ว โอเคนะผมต่อไปเป็น PATK กันต่อครับผม ถือว่าหมดไปประมาณ 20,000 นะผม <laughs> ไอ้ speed เมื่อกี้นะ โอเคนะผมตันนะผม ATK ถือว่าเร็วนะผมใช้ไม่เยอะ ต่อมาเป็น P damage นะผม โอ้โหโอ้ยเรียบร้อยนะผมใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะประมาณ5-6,000 นะผมได้อยู่ ต่อมาเป็น SP นะผม ATK นะ โอ้โหเริ่มแล้ว เริ่มไหลแล้วครับผมตอนนี้ เริ่มไหลแล้ว เริ่มไหลแล้วตอนนี้ โอ้ยหมดไป 3,000 ละ 4,000 ละ 5,000 แล้วครับผมทุกคน ยังเงียบอยู่ โอ้ยโอ้โห เรียบร้อยนะผมหมดไปนะผม 8,000 นะผมโอ้โหไปอย่างเยอะเลย มาดู SP damage กันต่อนะผมว่าจะได้เท่าไหร่นะผมน่าจะหมดไปเท่าไหร่ ตอนนี้นะผม กำลังคืบคลานโอ้ยหมดไม่เยอะนะผมรอบนี้หมดแค่ 3,000 นะ มาดู HP นะผมอันสุดท้ายเนี่ยน่าจะหมดเยอะนะผมดูทรงแล้วน่าจะใช่นะ ดูแดกขึ้นลงขึ้นลงแล้ว โอ้ย จะหมื่นแล้วนะ จะ11,000แล้วนะตอนนี้ โอ้ยเอาดิ เอาดิ โอ้โห11,000แล้วทุกคนยังไม่ได้เลย โอ้โหขึ้นลงขึ้นลงอยู่ แล้วดู damage ด้านซ้ายเราก็ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนกันนะ ดูดิ โอ้ เอาละจะ20,000แล้ว แนะนำเลยนะผมใครเพนไม่เยอะอย่ารีนะผม ถ้าจะรีต้องไม่ล็อกนะ ต้องล้อลุ้นดวงอย่างเดียวเลยโอเคนะผมหมดมา 22,000นะผมสำหรับ HP นะผมหมดเยอะมากนะผม โอเคนะผมตอนนี้ก็ตันแบบ สุดแล้วนะผมสำหรับรีเวลของเรานะ ก็ตอนนี้มันเหลือ อะไรบ้างอะ ตอนนี้พลังอยู่ที่ 99,000 นะผมพวกนี้ก็สุดหมดแล้วปลุกพลังหมดแล้วตอนนี้ ในส่วนตรงนี้มีให้ซื้อนะผมแต่ว่าค่อนข้างจะน้อยนะ น่าจะมีให้ซื้อสัก 500-600 น่าจะคุ้มนะผมเจมโปรดเห็นใจด้วย ส่วนร้านค้าเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรนะผมส่วนมากจะเป็นตัวละคร ที่เราไม่เล่นซะมากกว่านะผมที่วางขายเนาะ ส่วนตัวแล้วผมจะมาซื้อแค่พวกหินอย่างเดียวนะผมเพราะว่าหินเนี่ยเราจำเป็นนะ เพราะบางทีเราไม่มีข้าวปั้นไปลุยด่านนะผมก็อาจจำเป็นต้องซื้อไว้นะผม ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยยังไม่ได้ซุ่มไม่ได้อะไรเลยนะผมก็เอาไว้ก่อนเครื่องประดับก็ประดาเอาไว้ก่อนแล้วกัน แล้วผมมาสุ่มตัวนี้ให้ดูนะครับผมว่า680เพชรเนี่ยมันออกอะไรบ้างนะ นี่เลยครับ นี่เลยครับทุกคน ดูดิ เครื่องรางเทพไม่ออกเลยนะ ดู ออกหินก็ยังดีนะผมหินเนี่ยเราเอาไปอัพได้เนาะอัพขึ้นดาวนะผมก็โอเคอยู่ ดูดิ เกลือทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ดู เครื่องรางสีทองแทบไม่ออกเลยนะผม อ๋อได้สีม่วงมาหนึ่งตัวนะผมแล้วก็มันมีแถบวิ่งด้วยนะนี่ได้ผ้าคลุมนะผมก็ก่อนเราสุ่มเนี่ยมันจะวิ่งเลยนะผมถ้าเราได้เนาะ ก็เป็นจุดที่ไว้สังเกตเนาะ เวลาที่เราได้ของดีนั่นเองนะผม โอเคนะผมตอนนี้ไซตามะเราก็อยู่ที่ 99,000 นะผมเดี๋ยวเรามาอัพตัวนี้สักหน่อยแล้วกัน มันน่าจะไปได้อีกอยู่นะ ที่เราไปสุ่มมาเมื่อกี้นะผมลูกแก้วสีม่วงนะผมใช้ได้ด้วย โอเคบวกขึ้นมานะผม HP บวกแล้วก็บวกทุกอย่างเลยนะผมตอนนี้ นี่ stack ขึ้นนะผม โอเคนะผมตอนนี้พลังที่ 100,000 เป็นที่เรียบร้อยนะผมทุกคนก็ status ก็ตันนะผมทะลวงก็ตันนะผมเพิ่มดาวเนี่ยยังหาตัวไม่ได้นะผม skill ก็ตันนะผมศักยภาพก็ยังไม่ตันนะผมแล้วก็พรสวรรค์ก็ยังไม่ตันนะส่วนตัวอันนี้ตันแค่ status อย่างเดียวแล้วก็ทะลวงแค่นั้นนะผม ก็เดี๋ยวเราค่อยมาปั้นต่อแล้วกันก็ EP นี้ก็ประมาณปั้นประมาณนี้นะผมก็มาทะลวงให้ดูนะผมว่ามันไปได้ขนาดไหนนะผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันบ๊ายบายครับ